เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมีเจ็ดสิบห้าคนก็ชอบเราไปแล้วเจ็ดสิบสาม แป๊บหนึ่งนะส่งบีบีแป๊บ ถึงแล้ว คิดถึง จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุพา อยู่ที่นี่ก็ล่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะจะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม <laughs> คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจถามว่าเรียนเก่งไหมหือ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้เอาแค่จบไม่ต้องคิดว่าต้องทำงานหาผัวรวยให้เขาเลี้ยง มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
หยิบผิดซองแล้วมั้งเนี่ย มีคนส่งมาต้องเป็นผู้ชายคนที่เราแอบชอบแน่ๆเลยอ่ะ
กราบเท้าคนที่ผมรัก ก่อนอื่นถ้าผมมีโอกาสผมจะบวชให้คุณ ผมยอมรับตามตรงว่าผมประทับใจตัวคุณมาก คุณ ไม่เหมือนมนุษย์ เธอเป็นมนุษย์ที่สวยงามมาก ฉันคิดนะว่าบ้านเธอต้องอยู่บนฟ้า เพราะเธอคือ ก้อนเมฆ เลือดไม่สามารถจะสูบฉีดเข้าหัวใจฉันได้ เพราะในหัวใจฉันมีแต่คุณ คุณเป็นดังแรงเสียดทานในใจ
โอ้โห มันเสียดยังไงวะเนี่ย
เป็นดังตัวคูณร่วมน้อยที่ผมเฝ้าคอยจะร่วมหารร่วมมาก คุณครับ
หืม
ถ้าคุณไม่รังเกียจ ผมอยากจะขอยกกำลังสองหัวใจไปให้คุณ ถึงแม้ความรักไม่ใช่สมการที่มีเรียกหารได้ลงตัว แต่ผม จะรักคุณเท่า infinity เพราะใจดวงนี้
โอ้
มีแต่คุณ
ย
สุดท้ายนี้ ผมขอคุณพระศรีรัตนตรัย เสาหลักเมืองทุกๆจังหวัด จงดลบันดาลให้คุณมีแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรง รักนะลงชื่อ ปาร์คทางชัย